สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครูโยมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีราชบุรีนะครับที่นี่คือตลาดโอ๊ะป่อยโอ๊ะป่อยนะครับ ก็ได้ยินชื่อมานานแล้วแต่เพิ่งมาครั้งแรก เดี๋ยวในตลาดเป็นยังไงบ้างครูโยไม่รู้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเป็นอะไรบ้างก็ไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมไปกันเลย มีคนมาเยอะแยะเลยครับผม มาดูเลยนะครับมาดูเลยนี่ว่า เป็นเห็นเมื่อกี้ที่คุยคุยกัน เขาบอกว่า เมื่อวานนั้นยังน้ำยังใสอยู่เลยแต่วันนี้น้ำขุ่นมากเลยก็เลยมาถ่ายตลาดโอ๊ะป่อยน้ำขุ่นมาให้เพื่อนๆดูนะครับที่จริงตรงนี้น้ำจะใสมาก มาเดินตรงนี้ให้เพื่อนๆดู ว่า มีป้ายตลาดอยู่ตรงนู้นด้วยแต่ที่จริงตลาดอยู่ฝั่งนี้แต่มีป้ายอยู่ฝั่งนู้นด้วยป้ายจะมีป้ายหลายๆป้ายเลยนะครับที่นี่ ตลาดเนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ นะครับวันธรรมดาก็จะไม่มีไม่ได้เปิดนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้คนก็จะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคนเยอะเลยแปลกดี ก็สินค้าก็จะเป็นสินค้าของชาวบ้านทำกันเองนะครับแต่ที่ครูโยชอบ ชอบก็ แม่ค้าขายของอ่ะจะแต่งตัวเป็นชาวกะเหรี่ยงชาวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยและเด็กๆเขาก็แต่งตัวน่ารักมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง สวยดี เห็นกังหันเนี่ยนึกถึงตอนเด็กๆเลยเพื่อนๆ นี่ ใครใครใครเคยเล่นบ้าง เขาจะดึงอย่างนี้อันนี้ทำจากกระบอกไม้ไผ่ เขาเรียกว่ากังหันอืม ทำเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาทนี่ไม้เกาเหลา ยี่สิบห้าบาท ครับผมเอา เอาเอาสองอัน ตังค์ไม่มี ขอตังค์ อืม ขอตังค์ยี่สิบบาท
จ้าสองอันนะคะห้าสิบนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลูกกินจ้า
อันนี้ไม้เกาหลังนะครับแต่เกาทั้งหน้าเกาทั้งหลังได้เลย
ราดน้ำผึ้งเลยไหมคะ
อันนี้ก็เป็นข้าวแดกงานะครับ ของเป็นของชาวกะเหรี่ยง ยี่สิบห้าบาทถูกๆ นี่กูโยซื้อมาแล้วนี่อร่อยด้วยเดี๋ยวชิมให้ดูเลย นี่อยู่ในถุงก็มี หากินยากมากนะครับ ข้าวแดกงา มันจืดอะต้อง
นี่นะคะกินกับน้ำผึ้งได้
ต้องกินน้ำผึ้งไม่กินแล้วไปแล้ว อืมโซนนี้เป็นอาหารของกินเต็มไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย นี่ไก่อบโอ่งยังมีเลย ไอติมโบราณ ของกินเยอะมาก กาแฟก็เยอะ กาแฟโอ๊ะป่อย อันนี้อะไร มะม่วงเบา มะม่วงเบามะม่วงเบาจริงด้วย <laughs> ฮะ อันนี้ขายไง โอ้ มะขามป้อมเหรอ จะถามว่า พรุ่งนี้มีพระมาบิณฑบาตหรือเปล่า
มีครับแต่ต้องมาตอนเช้า
กี่โมง
ประมาณแบบหกโมงครึ่งหรือไม่ก็เจ็ดโมงพระจะมาครับประมาณเจ็ดโมงสี่
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
แต่แต่ถ้าอยากจะมาแนะนำให้มาก่อนประมาณ สองสองแพ มาเอาเอาที่ตักบาตรเป็นแทน
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้ามาแบบประมาณเจ็ดโมงเนี้ย
เนี่ย
ก็จะเต็ม
อ๋อ นะครับ ตอนเช้าก็จะมีพระมาบิณฑบาตที่นี่ เราต้องมาก่อนประมาณหกโมงกว่าๆเพราะถ้ามา มาช้าเจ็ดโมงอะไรเงี้ยแพอาจจะเต็มอาจจะไม่ได้ใส่บาตรนะครับ ถ้าคุโยตื่นทันพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะมาตอนเช้า ร้านนี้เป็นร้านขนมนะครับ มีขนมเยอะแยะเลย แต่เห็นอันนี้แปลกดีเขาเรียกว่าขนมพระพาย ก็เป็นแบบใช้ ใช้ใบอะไรไม่รู้ห่อเป็นกระทง แล้วก็จะมีขนมอยู่ข้างใน ดู
แล้วทำไมพี่ต้องทำกับครอบครัวนะ
อร่อย อืม จะเป็นแป้งและข้างในจะเป็นไส้เหมือนกับไส้ถั่วไส้อะไรอะอร่อยดีเหมือนกันครับ ยี่สิบห้าบาทใส่ถุง
ใส่ถุงเหรอคะ
ไม่ต้องใส่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกยิ้ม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  คนก็เลยเข้าไปหาที่พักสั่งอาหารทานกัน เยอะแยะหมดเลยตามซุ้มต่างๆนี่คนจะเต็มหมดเลยนะครับเพราะฝนยิ้มยิ้ม ที่ฝนตกตอนนี้ทำให้ แม่น้ำตรงนี้ ไม่ใส นะครับเขาบอกว่าเมื่อวานตกหนักมาก <laughs>
ได้
หอ
เพชรหนังครับ แล้วก็เพชรตามมาเลย
อืมแล้วปลานี่มาด้วยลอยมา
เอาน้องไปไหนแล้วมึงยังแล้ว
ชุดชุดละสามสิบบาทนะครับแต่ต้องห่อเองถ้าเขาห่อให้ก็สามสิบบาทเหมือนกัน <laughs>
นี่เป็นยำเลยยำจิ้มยำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมแม่ค้าเก่า นี่หนึ่งอัน สองอันเดี๋ยวก่อนนี่ สองอัน ไงเดี๋ยวก่อน นี่ ครูโยลูกชาวสวนมาห่อที่นี่แล้วแล้วก็เหน็บอย่างนี้ สามสิบบาทจ่ายตังค์ นี่ครับผม
เอาใช่ไหมเอาเชื่อไหมเอา
โหชื่อด้วยห่อชื่อ
ยาง
อันนี้ครูโยแค่ห่อเดี๋ยวให้แม่ค้าสวยๆห่อถูกเชือก <laughs> ไม่เป็นไรเขาเรื่อง
ยางจิ้มอีกหนึ่งแม่งเลย ฉันนั่งได้ทุกที่เลยตัวเองยังเกลียดตอนนี้ เออมันนั่งได้ลูกค้าเลย โอ้ข้างเกียร์
ขอบคุณครับผม สามสิบบาทน่ากินมากเลย คุณโยก็พูดถึงคำว่าโอ๊ะป่อยบ่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมารู้จักว่าคำว่าโอ๊ะป่อยที่คุณโยพูดเนี่ยเขาหมายถึงว่าอะไร ก็แปลว่าพักผ่อนตอนนี้คุณโยมาพักผ่อนตอนนี้ ถึงเวลากินแล้วเดี๋ยวจะมาพักผ่อนกินด้วยพักผ่อนด้วยกับ ทานลำธารน้ำตรงนี้ เท่าไหร่นะเท่าไหร่ ผัดไทยเนี่ยน่าทานมากสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับสามสิบห้าบาท
ก็เป็น กาแฟ อามันตี้ โต๊ะสอง
อืมร้านนี้ หนึ่งแก้ว กันง่วงเดี๋ยวต้องขับรถต่อ อันนี้ไม่ใช่มอคค่าหรือลาเต้นะครับแต่อันนี้เป็นอามันเต้ <laughs> เยี่ยมเลยอามันเต้ นี่กาแฟ กาแฟสดๆเลยนะครับ อามันเต้เดี๋ยวต้องไปเติมเองตังค์ไม่มีตังค์ไม่มี ตังค์ <laughs> ธรรมดากินแต่กาแฟดำ วันนี้กินกาแฟหวานๆมั่งอามันเต้ อืม บายบายอามันเต้
สั่งน้ำไม่เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นร้านน้ำร้านน้ำจริงๆเลยนะครับชื่อชื่อนี่ร้านน้ำ อ่าก็ เขาบอกว่ายี่สิบห้าบาท สมุนไพรยี่สิบห้าบาทธรรมชาติทำเองสองแก้ว อืม ที่นี่เขาจะไม่ใช้หลอดนะครับเขาจะดื่ม อืม ก็ผิดเลยอย่าหาว่า
ยี่สิบบาทครับ
อันไหน ทุกอันเลยเหรอเล็กกันใหญ่
ใหญ่ครับ
อันใหญ่
ใหญ่เล็กสามสิบ
อันใหญ่ เอาสองอันน่ะ
สลับบ้าน
เอาอันใหญ่สองอัน
เรื่องอะไรครับ
สองอันนี้เลย ทำเองเหรอ อ๋อเอามัดก่อนครับมัดมัดมัด
เล็กเนี่ย
คือแต่มีดเอามาทำปอกเองเอามาทำด้ามเองนะ
ทำเอง
<laughs> ได้มาแล้วครับกลับบ้านไปมีงานแล้ว
ขายถึงไม่ขาย
พอแล้วครับ <laughs> ก็หลังจากเดินเที่ยวตลาดกัน ได้กินได้เห็นสิ่งต่างๆนะครับ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางของกราฟ เที่ยวกลับแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ เดี๋ยวถ้าไปไหนต่อ ถ้ามีอะไรที่น่าชมน่าดู ครูโยก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากครับ